สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว <coughs> สกุชชี่ อีริกกล้วยอีริกนะคะ เป็นของนิวมันเขียนว่านิว ไปดูแพ็กเกจแล้วก็ตัวสกุชชี่กันเลย มาดูแพ็กเกจกันก่อนเลย นี่เขียนคำว่าอีริกเน็กอีริกแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นแครอทใบก้านกล้วยแล้วก็กล้วยนะคะ เขียนคำว่า new แล้วตรงนี้ก็เขียนว่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ โฟกัสหน่อย อีลิกเขียนที่มันเหมือนคำอันนี้รอบๆเลยนะคะ ข้างหลังเขียนว่าอีลิกอย่างนี้แล้วก็เป็นภาษาจีนนะคะ ช่องทางอันนี้นะคะ เราไปดูตัวสกุชชี่กัน นี่ตัวสกุชชี่ ตรงนี้เป็นสีเขียวไล่ไปเป็นสีอ่อนแล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วก็ไล่เหมือนกันนะคะ ดูความ slow ค่ะ โฟกัสนะ จะโฟกัสตรงจุด slow จริงนะคะ เราจะรวมตัวกันหนึ่งแป๊บนึงหนึ่งสองสาม slow มาก อ่ะดูกันใกล้ๆ นี่นะคะ เป็นตัวสกุชชี่ มีกลิ่นหอมเหมือนสตรอเบอรี่นะคะ มันไม่ได้ใช่กลิ่นกล้วยอะจริงนะ มันกลิ่นหอมสตรอเบอรี่อ่อนๆ อุ๊ยน่ารัก ใหญ่ ยาวกว่ามือ นี่ ยาวกว่ามือ ลองไปซื้อนะคะ เราซื้อมาจากร้านซานตาเฟ่นะคะ ขายถูกกว่า100-200เลยนะคะ กว่าร้านอื่น อย่าลืมอุดหนุนนะคะ เราขอลาไปก่อนกับสกุชชี่นี่ อย่าลืมกดไลค์ให้กล้วยตัวนี้ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Fresh and Fresh Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย